สายลุยไม่คุยให้เสียเวลาวันนี้น้องเอขนรถทำงานทำเงินมาให้คุณเลือกไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวโฟแคปโฟ4ประตูโฟในราคาที่คุณจับต้องได้จอง 999 ออกรถเพียง 5,900 ประกันป.1 ภาษีพรบจบที่เรา มาที่คันแรกกันก่อนเลยค่ะ TOYOTA REVO ปี 2018 569,000 บาท สีเดิมสีหายากสีที่ดูแลง่ายที่สุด มาพร้อมกับของแต่งจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นล้อลูกโม่เบิกใหม่ บันไดด้านข้างกันชนท้าย นะคะ แล้วก็มาพร้อมหูลากจูง ไฟส่องป้าย ใหม่ๆกันไปเลย แม็กไลเนอร์สภาพ 90% ภายในสวยกริบตามไปชมกันค่ะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายที่สำคัญไมล์ 67,000 เท่านั้น เบาะหนังสีดำสภาพบอกเลยว่า 90% และ Isuzu DMAX โฉมใหม่หน้าพลิกโลกปี 2021.22 ไมล์ 5,000 ราคา 589,000 บาท ออกรถเท่ากันเลย ของแต่งจัดเต็มไม่แพ้รีโวไม่ว่าจะเป็นล้อลูกโม่หรือบันไดด้านข้าง กันชนท้ายเบิกใหม่ แม็กไลเนอร์ใหม่ ไม่แพ้กันเลย รักรุ่นไหนก็กลิ้งกลางกันได้เลย ภายในเป็นเบาะหนังสีดำเกียร์ 6 สปีด เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์ว่าจะแท้จริงหรือเปล่านี่ บอกเลยว่า 5,000 นิดๆเท่านั้น และที่สำคัญฝ้าด้านบนถุงไม่มีรอยแกะ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ เนียบมากแทบไม่ได้ใช้งานเลยจริงๆ และคันนี้ 4 ประตูโฟเกียร์ออโต้ไม่ว่าจะพาครอบครัวไปไหนขึ้นเขาลงห้วยเชียงมงเชียงใหม่บอกเลยคันนี้ตอบโจทย์บรรทุกสัมภาระได้ด้วยจากกลางเต็นท์ใส่มอเตอร์ไซค์ไปยังได้เลยจ้าได้ในส่วนของล้อลูกโม่เบิกใหม่บันไดด้านข้าง แล้วก็กันชนหลังก็เป็นแบบสแตนเลสแบบนี้ มาพร้อมกับกล้องมองหลังใช้งานง่ายสะดวกสบาย ภายในจะเป็นสี two-tone มาพร้อมกับเบาะหนังและคันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้ฟังก์ชันการใช้งานเยอะมากตอบโจทย์ในเรื่องของรับสายวางสายโทรศัพท์หรือว่าจะเป็นเครื่องเล่นนะคะ DVD FM ต่างๆได้หมดเลย และแคปโฟอเนกประสงค์บรรทุกทั้งคนบรรทุกทั้งของคันนี้ปี 2017 ราคาที่ 598,000 บาทเท่านั้นได้ในส่วนของแต่งจัดเต็มไม่แพ้ใครไม่ว่าจะเป็นล้อหรือบันไดด้านข้าง กันชนหลังมาพร้อมกับโครเมียมและที่สำคัญได้ในส่วนของกล้องมองหลังแล้วก็แม็กไลเนอร์ให้ดูกันจะๆไปเลยสภาพบอกเลยว่า 90% และรุ่นท็อปในตำนานเก๋าและเจ๋งสำหรับคันนี้เป็น Toyota Vigo 3000 นะคะ D4D นั่นเองสำหรับใครที่ตามหารุ่นนี้อยู่ไม่ควรพลาดสีนี้บอกเลยว่าหายากและบอกเลยว่า 2 ปีนี้ได้มาแค่คันเดียวใครอยากได้คันนี้รีบยกหูหาเราเลยนะคะที่เบอร์ 0950304555 ได้อะไรบ้างมาชมกันค่ะคันนี้ได้ในส่วนของยางปี 2022 ล้อแม็ก TE เบิกให้ใหม่ กันชนหลังโครเมียมพร้อมกล้องตัวท็อปในรุ่นเลยสำหรับรุ่นนี้เป็นตัว G ภายในบอกเลยว่าเป็นเบาะหนังสีเบจสะอาดสะอ้านสภาพเนี้ยบ และคันนี้ยังมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ใช้งานง่ายด้วย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายบอกเลยว่าสะดวกสบายแน่นอน แคปหน้าจอแล้วบอกว่าดูคลิปน้องเอมารับส่วนลดทันที 5,000 บาทโทรมาเลยนะคะที่เบอร์ 0950304555